ความหรูหราโดดเด่นของใครจะเท่าราศีสิงห์ลักษณะนิสัยและบุคลิกทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะพวกเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจดูมีพลังน่าดึงดูดน่าหลงไหลนั่นเองค่ะพวกเขานะคะจะรักในความหรูหราชอบของที่มีคุณภาพดีดูดีหรูหราแม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้แพงมากแต่คุณภาพต้องดีและพวกเขายังเป็นคนที่ใจกว้างรักความโรแมนติกมากๆเลยนะคะเขาจะทุ่มสุดตัวสุดใจให้กับคนที่เขารักก็ถ้าใครมีแฟนอยู่ในราศีนี้นะคะก็รับรองได้เลยว่าเขาเป็นสายเปย์ที่แท้ทรูค่ะและพวกเขานะคะจะชอบในความโดดเด่นและเป็นที่ชื่นชมของผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะคะจะต้องเป๊ะอยู่ตลอดเวลาทุกอย่างจะต้องดูดีและ perfect ดูหรูหราดูมีคุณภาพที่ว่า High Quality นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสีที่จะเสริมให้ชาวราศีสิงห์มีดังนี้สีทองนะคะจะช่วยเสริมเพิ่มความหรูหราความเป็นราศีสิงห์ออกมาค่ะสีแดงสดเนี่ยบ่งบอกถึงความมั่นใจความมีเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์และบ่งบอกถึงการรักตัวเองมากๆสีส้มเนี่ยจะสะท้อนถึงความร่าเริงความมีชีวิตชีวาของชาวราศีสิงห์ที่ดูไม่ธรรมดาเหมือนคนอื่นสีม่วงเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความสง่างามช่วยให้ดูมีบุคลิกที่น่าดึงดูดและน่าค้นหาสีชมพูสดเนี่ยจะทำให้พวกเขาอะดูน่าหลงไหลดูสดใสนุ่มนวลดูหวานและน่าดึงดูดใจมากๆเลยค่ะลักษณะหรือบุคลิกของคนที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์จะต้องแต่งตัวให้สะท้อนถึงความงดงามและความหรูหรานั่นเองนะคะแล้วก็แบบผ้าที่มีลักษณะของความมี glitter สีทองนะคะจะโดดเด่นและดูหรูหรามากๆเลยและอีกอย่างนะคะทุกคนสามารถแต่งตัวตามสไตล์ของตัวเองได้ค่ะลักษณะผ้าของพวกเขานะคะที่จะเพิ่มความหรูหราหรือสะท้อนความเป็นชาวสิงห์ก็จะมีผ้าที่แบบเป็นลักษณะแบบผ้าเลื่อมทองผ้าซาตินนะคะหรือว่าผ้าไหมผ้ากำมะหยี่หรือผ้าหรือว่าผ้าเจอซีนะคะจะต้องเป็นผ้าแบบชนิดหนาที่มีความหรูหราและดูดีนะคะสะท้อนถึงบุคลิกความเป็นสิงห์ออกมาให้ได้แล้วลักษณะการแต่งหน้าทำผมของชาวสิงห์นะคะจะต้องออกมาเป็นลุคแบบทองทองนะคะเน้น glitter สีทองหรือว่าจะเน้นไปในทางสีแดงสีส้มนะคะหรือว่าสีม่วงเข้มแล้วก็ทรงผมของพวกเขานะคะจะต้องเป็นทรงทรงผมแบบ สิงห์อะค่ะมีความแบบมี volume นะคะสยายผมนะคะหรือว่าบางคนก็จะอาจจะดัดลอนนะคะก็จะเหมาะกับชาวราศีสิงห์ดีมากๆเลยแล้วลักษณะน้ำหอมของพวกเขานะคะก็จะเป็นน้ำหอมที่มีความหรูหราโดดเด่นนะคะมีพลังงานนะคะแล้วก็ทำให้พวกเขาสื่อถึงบุคลิกที่มีความมั่นใจดูมีความเป็นผู้นำหรูหรานะคะแล้วจะต้องแบบแทรกด้วยกลิ่นวูดดี้นะคะหรือว่าจะเป็นกลิ่นวานิลา รวมไปถึงกลิ่นของซีตรัสดอกไม้ที่ต้องมีความหรูหรากลิ่นมันหรือว่ากลิ่นกุหลาบที่ดูมีความแพงนั่นเองน้ำหอมนะคะที่ชาวสิงห์จะชอบใช้กันมากที่สุด หรือว่าเหมาะสมกับชาวสิงห์มากที่สุดก็จะเป็นด้านบนนี้เลย น้ำหอมมูเซ่นะคะเขาทำกลิ่น rosy ออกมา เพราะฉะนั้นกลิ่นจะต้องเป็นกุหลาบวานิลา และดูมีความแบบว่าเป็น ความแบบมีกลิ่นส้มกลิ่นมะนาวนิดหนึ่งนะคะ จะต้องดูมีความเซ็กซี่ ดูหรูหราดูแพงนั่นเองค่ะ ถ้าใครแบบว่างบประมาณไม่เยอะเนี่ย อาจารย์แนะนำของตัวนี้เลยเขาทำออกมาเหมาะสมกับชาวสิงห์และชาวธาตุไฟมากที่สุดเลยค่ะ